สำหรับดวงดาวในช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปี 67 นะคะ ก็เป็นช่วงที่ดาวมีการโคจรผิดปกติแปรปรวนนะเรียกว่ามันเป็นภาวะหนึ่งของดวงดาวที่เกิดขึ้นนะคะ โดยไปเกี่ยวข้องกับทั้งดาวประจำตัวและดาวการเงินของชาวธนู ดังนั้นภาพรวมนะสั้นๆกับเรื่องเด่นและเรื่องที่ผันผวนมีอะไรบ้างไปอัปเดตกันได้นะคะ ท่านใดที่ลัคนาธนูแล้วฟังได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 ธันวาถึง 14 มกราคมก็รับฟังได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับเรื่องเด่นข้อแรกนะคะ ดาวเสาร์นะมีการโคจรเดินหน้านะคะ ก็คือที่ผ่านมาดาวเสาร์โคจรผิดปกตินะมานานนะคะ คือเป็นดาวการเงินของชาวธนูนั่นเองนะเมื่อโคจรเดินหน้านะคะ ก็คือต้นเดือนธันวาคมนะเรื่องราวทางการเงินของชาวธนูนะคะ ถือว่าจะเริ่มโคจรคืบหน้าเช่นกันนะโดยไปเดินหน้าอยู่ในภพเรือนเพื่อนสังคมแวดวงนะคะ ดังนั้นลักษณะงานการนะในเชิงความก้าวหน้าก็จะเกิดขึ้นกับชาวธนูนะโดยเฉพาะ งานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ งานที่ต้องประสานงานเกี่ยวข้องกับคนอื่นๆนะในช่วงธันวาคมไปนะก็จะเริ่มมีกลับมานะคะ รวมทั้งใครที่ทำงานแล้วไปเกี่ยวข้องกับพี่น้องนะเพื่อนสังคมหรือว่าทำงานที่จะต้องประสานงานนะก็จะถือว่ารายได้รายรับในส่วนนี้ก็จะคืบหน้าเช่นกันนะคะ ดาวเสาร์อยู่ตรงข้ามกับภพเรือนสุภะนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องต่างประเทศเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องเดินทางก็ได้นะ ดังนั้นชาวธนูที่งานประเภทนี้มัน drop ไปในช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็มีแนวโน้มนะปลายปีไปแล้วก็จะ มีลักษณะคืบหน้าเคลื่อนไหวนะหรืองานการที่จะต้องเดินทางก็มีกลับเข้ามาสำหรับชาวธนูนะคะ อย่างไรก็ตามดาวเสาร์จะเป็นดาวเหนื่อยๆนะเขาเรียกว่าเป็นดาวทดทุกข์ความเครียดนะคะ เมื่อโคจรเดินหน้านะจะถือว่าเงินทองจะมีช่องทางแหล่งทำมาหากินได้มากขึ้นนะคะ ในขณะเดียวกันภาระต่างๆ ก็คืบหน้าด้วยเช่นกันนะเรียกว่าจะเป็นช่วงหาได้ดีขึ้นนะแล้วก็จัดแจงจัดการภาระต่างๆ ได้ดีขึ้นด้วยนะคะสำหรับข้อเด่นที่2นะคะเมื่อดาวการเงินโคจรเดินหน้านะแต่ดาวพฤหัสกลับโคจรถอยหลังนะคะ โดยดาวพฤหัสเป็นดาวเรื่อง ตัวตนนะแล้วก็เรื่องครอบครัวนะคะไปอยู่ในภพเรือนอริร่วมกับดาวมฤตยูนะคะ มีการโคจรถอยหลังตั้งแต่ตุลาคมไปนะเรียกว่าคราวนี้จะถอยหลังข้ามปีไปปีหน้าเลยสำหรับดาวเมื่อถอยหลังในภพเรือนอรินะส่วนหนึ่งก็คือภารกิจอุปสรรคต่างๆนะที่ชาวธนูแบกรับค่อนข้างมากนะคะ ก็จะอยู่ในสภาวะ ทรงตัวนะอยู่ในช่วงที่จัดแจงจัดการกับเรื่องราวต่างๆ ได้ดีขึ้นนะเรียกว่าความเหนื่อยความยากไม่เพิ่มไปกว่านี้นะคะ อาจหมายถึงเรื่องภาระบางอย่างทางครอบครัวนะถูกพักไว้หรือจัดแจงจัดการหรือมีการเปลี่ยนแปลงส่งผลให้ภารกิจบางอย่างของชาวธนูนะคะ ได้ถูกพักเอาไว้ชั่วคราวได้เนื่องจากดาวในภพเรือนอริโคจรอ่อนกำลังลงนะคะ มีลักษณะการไปเกี่ยวข้องกับครัวเรือนได้มากขึ้นนะสำหรับใครที่อยู่ไกลบ้านช่องบ้านเรือนนะไม่ค่อยพบเจอญาติพี่น้องนะคะ มีแนวโน้มในช่วงที่ดาวพฤหัสผิดปกตินะคะคุณก็อาจจะมีช่วงบางจังหวะที่ได้พบปะครอบครัวมากขึ้นนะหรือว่า เรื่องของครอบครัวภารกิจบางอย่างการแบกรับการผ่อนชำระทำได้ดีขึ้นลงตัวมากขึ้นนะเนื่องจากดาวการเงินโคจรเดินหน้านะคะดาวมฤตยูนะคะก็มีการโคจรผันผวนด้วยเช่นเดียวกันในภพเรือนอรินะคะช่วงนี้ถือว่า คู่แข่งศัตรูนะไม่ว่าจะเป็นการสอบการเรียนนะคะการค้านะก็ถือว่าคู่แข่งศัตรูจะเข้าสู่จุดผันผวนเช่นเดียวกันนะก็คือไม่ค่อยแน่นอนนะเรี่ยวแรงกำลังของอุปสรรคคู่แข่งก็ถือว่าอาจจะถดถอยไปนะมีเหตุให้เรื่องคู่แข่งศัตรูก็แพ้ภัยไปนะคะเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสนะคะโคจรผิดปกติดังนั้นส่งผลในเชิงกฎเกณฑ์กฎระเบียบข้อกฎเกณฑ์ใหม่ๆออกมานะช่วงนี้ชาวธนูบางท่านที่ มีเรื่องมีราวกำลังรอคอยการตัดสินนะอาจจะได้ประโยชน์จากสิ่งนี้นะคะเนื่องจากดาวโคจรผิดปกติส่งผลให้ก่อเกิดความยืดเยื้อนะคะได้ประโยชน์จากเรื่องความล่าช้ารอคอยไม่ชัดเจนในเชิงกฎระเบียบต่างๆนะดังนั้นในการที่ดาวโคจรผิดปกติ ในช่วงนี้นะคะบางเรื่องนะถือว่าส่งผลดีกับชาวธนูนะคะสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นนะในเชิงผันผวนก็คือจะพลิกไปพลิกมาได้ง่ายก็คือไม่ค่อยเสถียรนั่นเองนะคะข้อแรกนะก็คือในช่วงวันที่9ตุลาคมไปนะคะดาวพระเกตจะโคจรเข้าสู่ภพเรือนวินาศนะคะก็คือภพเรือนที่ไปกระตุ้น เรื่องปัญหาเฉพาะหน้าได้นะดังนั้นก็อาจจะเป็นว่ามักมีเรื่องของการใช้เงินแก้ไขปัญหาหรือว่าภาระในครัวเรือนนะที่แบกรับดีขึ้นนะแต่บางทีก็จะมีจังหวะหยิบจ่ายใช้สอยปุบปับฉับพลันนะคะเนื่องจากไปกระตุ้นเรื่องวินาศก็คือเรื่องด่วนๆนะสิ่งที่ไม่คาดคิดนะคะหรือว่าเรื่องที่มันไม่ได้อยู่ในแผนนะก็อาจจะมีปะปนมาได้บ้างนะคะดาวพระเกตกระตุ้นภพเรือนนี้บางทีก็จะให้เรื่องของการมีเหตุนะเรื่องของการเดินทางไกลเกิดขึ้นได้นะไม่ว่าจะเป็น เรื่องธุระปะปังนะคะเรื่องครอบครัวนะหรือมีเหตุบางอย่างที่ทำให้เราเนี่ยเดินทางไกลเกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศก็ได้นะหรือบางท่านเป็นเชิงเรื่องต่างจังหวัดทางไกลนะคะส่งผลกับเรื่องทางสุขภาพนะเช่นเรี่ยวแรงกำลังหรือมันเป็นความขยันความขี้เกียจก็ได้ช่วงนี้มันจะเป็นเชิงเรื่องของดาวพฤหัสที่เป็นดาวประจำตัวมันผิดปกติมันก็ส่งผลบางทีเราก็จะรู้สึกเบื่อเบื่อท้อเซ็งได้ง่ายหมดไฟหรือว่าเกิดอาการคิดไม่ค่อยออกบอกไม่ค่อยถูกนะกับเรื่องของไอเดียความคิดต่างๆนะคะเรื่องเรี่ยวแรงกำลังก็ถือว่าบางทีมันมีเหตุให้เราไม่ค่อยอยากจะหยิบจับทำอะไรนะเนื่องด้วยอาจจะเบื่อก็ได้หรือบางท่านมีเหตุทางสุขภาพนะที่ทำให้เราเรี่ยวแรงกำลังไม่ค่อยดีนะคะ ใครที่ชีวิตต้องเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับเรื่องแวดวงการศึกษาการเรียนรู้นะหรืออะไรที่เป็นเชิงการเรียนนะสำหรับเด็กๆลูกหลานที่เป็นชาวธนูนะคะก็ถือว่าเป็นช่วงที่สมาธิจะไม่ค่อยดีนะก็ต้อง มีเรื่องของการให้กำลังใจนะคะจำจี้จำชัยหรือว่า มีเทคนิคในเชิงการอ่านเขียนท่องจำนะที่ไม่ใช่ท่องอย่างเดียวนะก็เรียกว่าเป็นเชิงปฏิบัติบ้างนะเปลี่ยนบรรยากาศในการจดจำหรือหาเทคนิคต่างๆในเชิงการเรียนรู้ใหม่ๆนะช่วงนี้ก็ช่วยได้นะคะสำหรับความผันผวนข้อที่2นะคะเรื่องของดาวอังคารนะมีการโคจรผิดปกติในช่วงปลายปีนะคะโดยดาวอังคารก็โคจรผิดปกติข้ามปีไปปีหน้าด้วยเหมือนกันดาวอังคารของชาวธนูนะคะ จะย้ายเข้าสู่ภพเรือนมรณะนะตั้งแต่ครึ่งหลังตุลาคมนะคะถือว่าจะอยู่ในภพมรณะนานกว่าปกตินะดังนั้นสิ่งที่จะผันผวนก็คือเรื่อง ลูกหลานบริวารนะคะเรื่องของการริเริ่มสิ่งใหม่นะเมื่อไปอยู่ในภพมรณะแล้วโคจรผิดปกตินะคะเรามาระวังดูแลสุขภาพลูกๆหลานๆหรือแม้แต่สัตว์เลี้ยงนะที่เรารักเราชอบนะคะเรื่องของการริเริ่มสิ่งใหม่จะมีลักษณะยืดเยื้อล่าช้าหรือว่า ลองผิดลองถูกนะเป็นระยะเวลาหลายเดือนนะเนื่องจากดาวอังคารค้างอยู่ในภพเรือนนี้นะคะไปจนถึงปี 2568 นะดังนั้นก็เป็นเชิงยึกยักนะกับเรื่องสิ่งที่จะริเริ่มนะคะสิ่งใหม่ที่กำลังจะทำนะไอเดียโปรเจกต์ที่คิดไว้หรืออะไรที่เป็นเชิงลงทุนใหม่ๆนะต้องใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆทำดูจังหวะนะแล้วก็ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ รวมไปถึงความหมายในเชิงการเงินการลงทุนการต่อยอดนะก็จะอยู่ในสภาวะผันผวนเช่นเดียวกันและที่สำคัญอยู่ในภพเรือนมรณะนะคะเป็นภพเรือนในเชิงจะเสียเงินก็ได้นะหรือจะได้เงินทางไกลก็ได้เหมือนกันนะดังนั้นใช้วิจารณญาณมากๆในเชิงการเงินการลงทุนนะคะอย่ามั่นอกมั่นใจสูงเกินไปนะเนื่องจากเป็นดาวผันผวนนะคะอาจจะทำให้คุณเสียเงินจากเรื่องการลงทุนการตัดสินใจชั่ววูบนะหรือเรื่องของการมั่นใจในตัวเองมากเกินไปนะคะสำหรับในปีหน้านะคะ 2568 นะต้นปีก็จะเป็นช่วงที่ดาวโคจรไม่ปกติหลายดวงนะคะดังนั้นเรื่องราวก็จะมีเข้ามานะสำหรับชาวทั้ง12ราศีนะเป็นเหตุที่เราควบคุมไม่ได้หลายอย่างนะคะส่งผลให้เรื่องราวในชีวิตมันไม่รวดเร็วอย่างใจนะหรือบางอย่างเนี่ยคลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะในปีหน้านะคะเดือนพฤษภาคมดาวพฤหัสดาวประจำตัวของชาวธนูนะคะจะเข้าสู่ภพเรือนที่ดีขึ้นนะคะเรียกว่าออกจากภพอริสักทีนะคะก็เป็นข้อมูลให้ไว้สำหรับชาวธนูนะคะสำหรับชาวธนูท่านใดนะคะรู้สึกชีวิตค่อนข้างมีอุปสรรคมากนะคะอยากอุทิศส่วนกุศลทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะอยากเสริมดวงเสริมชะตานะได้ทั้งบุญได้ทั้งกุศลและได้ใช้ประโยชน์ไปรับฟังรายละเอียดได้ที่ท้ายคลิปนะคะเป็นภาพรวมชีวิตคร่าวๆนะคะกับดวงดาวใหญ่ในช่วง3เดือนสุดท้ายของปี 2567 นะคะติดตามรับฟังนะเรื่องราวโดยละเอียดของดวงดาวในแต่ละเดือนนะคะส่งผลอย่างไรกับชีวิตคุณได้เหมือนเดิมที่ช่อง Hora59 นะคะพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สิทธิพิเศษสำหรับผู้เข้ารับฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะ ผ้าดิบสำหรับบริจาคจากราคาเต็ม 159 บาท เหลือเพียง 120 บาท เป็นสิ่งที่เอาไว้ใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิกู้ภัยในการปกคลุมหุ้มห่อเคลื่อนย้าย ปิดบังส่วนที่ไม่สวยงามของร่างผู้วายชน เป็นวัสดุสิ้นเปลืองนั่นเองนะคะ เป็นผ้าขนาดพิเศษที่เหมาะสำหรับการใช้งานและได้ใช้เสริมดวงได้กุศลไม่ว่าจะเป็นการทำบุญวันเกิด อุทิศให้กับคนที่เรารักหรือคุณอยากจะเป็นผู้ให้เฉยๆก็ได้ ท่านใดสนใจนะคะ วิธีการสั่งซื้อก็คือแอดไลน์ @boon59 อย่าลืมเครื่องหมายแอดนะคะ แจ้งกับแอดมินนะคะว่าต้องการรับกี่ชุด 1 ชุดก็ยินดีนะคะ ใส่ชื่อได้หลายคนจะให้ทางแอดมินส่งต่อเป็นสะพานบุญให้กับกู้ภัยเลยก็ได้ หรือว่าจะให้ส่งไปที่บ้านของคุณเพื่อไปบริจาคเอง ท่านใดสนใจนะคะ แต่ยังไม่พร้อมสามารถแอดไลน์ไว้ก่อนได้ หรือท่านใดอยากติดต่อสอบถามรายละเอียดก็ยินดีนะคะ ขอให้ทุกท่านที่ได้รับฟังคลิปนี้นะคะ ร่ำรวยไม่มีเหตุผลสิ่งใดที่คุณเป็นทุกข์วิตกกังวลอยู่ หรือว่ามีความทุกข์ความเครียดกับเรื่องใดขอให้มลายหายสิ้นไปในฉับพลันนะคะ